สวัสดีครับผม มาครับมานี่ หลังจากห่างหายกันไปนานซะเหลือเกินนะครับผม กับเจ้ายักษ์เขียวนะครับ เออหกหนึ่งสองห้า เอ็ม นี่ครับ ยักษ์เขียวของเรา นี่ครับมื่อนี้เพิ่นว่าสิเอารถมาดัน ต่อยางนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นตั้งใดนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆผมได้มาแล้วผมก็ต้อง <laughs> รีวิวมึงสักก่อนนะครับ ก่อนสิ ลงงานนะครับผม นี่นะครับอยู่กับเจ้ายักษ์เขียวใหญ่เรา นี่ครับ เออ เห็นกันยำใดยังงามคือเก่าเลยนะครับ อันนี้มันเป็นอย่างขาบอย่างน้อย อู้ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยครับ พอกันยำใดก็ยังไงคือเก่าเลยนะครับผม เพิ่นคือเอาเอา ripper ตัวนี้มา โอ้ ripper รุ่นนี้ ของ ซี เอ็น เอช นะครับ นครสวรรค์สติล ก็มาแมน ซี เอ็น เอช อัน เอ็น เค เอส ซี เอ็น เอช นิวฮอลแลนด์ <laughs> รุ่นครับโอ้รุ่นนี้รุ่นขาแข็งนะครับนี่ รุ่นนี้ บ่มีบิด บ่มี safety ครับรุ่นนี้ มีแต่หักอย่างเดียวนะครับ <laughs> นี่ครับอยู่กับเจ้ายักษ์เขียวของเรา นี่ครับโอ้ไง เข้าใกล้ไว้เลยนะครับ ต้องท้ายต้องยืนอยู่ไกลรถอ่ะ ไงอีหลี นู่นครับวันนี้ไม่ได้มาคันเดียวนะครับผมคันหนึ่ง อันนั้นน่าจะเป็น รุ่นไหนจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวครับเพิ่นมาใกล้ก่อนนะครับ แต่ว่ารู้ได้ว่าเก้าสิบห้าหรือเก้าสิบแรงนี่แหละ แต่คลิปนี้เขากับมึงตัวนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวพาเขาไปชมภายใน จักน้อยนะครับ โอ้ทางหุ่นกับรถชีพ ชีพต่อยาง ไปเดี๋ยวพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปชมภายในจักหน่อยนะ พอดีเจ้าของเพิ่นบ่อยู่หุ่น <laughs> ไป ขออนุญาตใส่เลนไว้นะครับ เพราะว่าเขาไปในหน้ารถนี่มัน โอ้ยหรูหราขนาดครับแต่ว่ามันสิวเดือดแดงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมาหอดฝนมันตกพอดี นี่ครับเพิ่มฟ้าเพิ่มฝนนี่จะเป็นหน้าจอนะครับหน้าจอ แอล อี ดี เป็นเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เกียร์ไฟฟ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัว ขึ้นลงหางนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น control ใบมีด นะครับ นี่ครับขออนุญาตละละละล่วง รถ เพิ่นเด้อ นี่ครับว่าบ่มีหยังหลายครับหน้าจอแต่ว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้ เพราะว่าผมก็เคยรีวิว ไปแล้วนะครับตอนที่เพิ่นออกมาใหม่ๆเนาะ นี่ก็จะเป็นเบาะ เบาะผู้โดยสารนะครับเบาะคนนั่งขางหรือเบาะเมียไอ้เมียนั่งน้ำนะ <laughs> นี่ครับกับบ่มีหยังหลายครับระบบไฟฟ้ามันกับบ่มีหยังจุกจิกที่มันจะมาจุกจิกอยู่พี่ครับ จากปุ่มหยังเป็นปุ่มหยังนะครับเด้อเออแอนไปเบิดเลย โอ้รถใหม่เหรอ นี่นะครับเครื่องเสียง อันนี้ปุ่ม A ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ๋อน่าจะตรงนี้นะครับนี่นี่ A เห็นเป็นรูปพัดลมอยู่ นะครับเป็นรถไฟฟ้ากับประมาณนี้นะครับ ผมกับบ่มีความรู้ด้าน ยักษ์เขียวสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันบ่ค่อยได้มาหากันแต่คือโดนๆมาเทื่อนึงนะครับ นี่ครับมีถังดับเพลิงพร้อมเด้อนี่ครับ เนี่ย รถใหญ่ๆส่วนมากเขาจะมีถังดับเพลิงด้วยนะครับ safety เขาเอิ้น safety กันกัน โอ้เห็นหุงอยู่บ่อะไรนี่ฮะ เห็นหุงอยู่บ่ <laughs> เอาผ้ามัดหนาไว้เห็นหุงอยู่บ่ โอ้ใหญ่งามแห้ง ครับ เจอกันทีไร ใหญ่เหมือนเดิม นี่ครับตัวแรง สิได้เห็นมาแล้วครับเพิ่นมาเฉียวมาอัน ดันต่อยางว่าท่านเห็นห้อยดันอยู่ด้วยครับ พูดครับ ตัวแรงเขา รถชีบรถชีบ แต่ว่าย้อนแสงขนาดครับผม อ่ะชมรถไถต่อ นี่ครับเวท เวทเพิ่นเอามาเสริมอีกก้อนหนึ่งนะครับนี่ เห็นบ่มันสีมันสีต่างกัน เนี่ยครับรถ รถ น่าจะครบหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับ นี่ครับคันนี้ ซื้อมาในราคาสองล้านเก้าแสนนะครับคันนี้ ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ราคาขึ้นนะครับปีนี้ แทนที่มันสิลงนะครับตกมาปีนี้ไปสามล้านกว่าแล้วครับผม ตกมาปีนี้สามล้านกว่าว่าสั่น เห็นเขาเจ้าถามว่า โอ้มักเตลิเปอร์รุ่นนี้แล้วครับ เนี่ยครับ รุ่นนี้บ่มี บ่มีบิดบ่มีงอครับรุ่นนี้ มีแต่หางขาดหางรุดไปเลยครับ <laughs> รู้สึกว่าไงซะเหลือเกิน มึงกระบอกมันครับ กระบอกสี่นิ้วครับผม น่าจะสี่นิ้วแหละ นี่ครับกระบอกอู้ไอ้แห้ง สี่นิ้วหรือสามนิ้วแต่ว่าไดมิไอตัวกระบอกเนี่ยน่าจะเป็น สามนิ้วนะครับเนี่ยสามนิ้วนะอันนี้น่าจะเป็นสามนิ้วเครื่องปอกนอกแล้วครับ อันนี้เป็นหาง หางต้องมึงก่อนว่ามันเป็นหางไฟฟ้าบ่นะครับ บ่รู้คือกันนะครับว่าหางไฟฟ้าบ่หางไฟฟ้าครับอันนี้บ่ชัวร์ บ่เว้าดีกว่าได้ถือให้ <laughs> คนจ้องได้ได้หลายครับขนาด เนี่ยครับเบาะกับตู้ก็เป็นตู้เป็นลูกยางห้องนะครับบ่แม่นระบบสปริงนะครับ ถ้าเป็นระบบสปริงมันอาจจะเป็นตัวรุ่นหกสูบนะครับผมคิดว่านะ นี่ครับ อยู่กับทีมงานไร่บุญรอดนะครับผม แม่นบ่ล่ะ ชื่อ <laughs> จำไม่ได้แล้วมันหลายทีมงานเหลือเกินนะครับ น่าจะแม่นอยู่แหละ เออไร่บุญรอดจริงๆด้วย นี่นะครับผม วันนี้อยู่กับ หกหนึ่งสองห้า เอ็ม เจ้ายักษ์เขียวจอห์นเดีย ครับคันนี้ออกที่อวยชัยแท็กเตอร์นะครับอวยชัยแท็กเตอร์กาฬสินธุ์เท่าเนี่ยครับ โอ้ใหญ่จริงๆ เอาโอเคครับผม เดี๋ยวพาไปเมืองขั้นนนขั้นนั้นนำ ไปเดี๋ยวไปเมืองอีกขั้นหนึ่งนะครับ มาครับเดี๋ยวมาชมคันนี้ต่อนะครับ คันนี้ผมไม่เคยรีวิวจักเทื่อนะครับเนี่ย เนี่ยครับเพราะว่าไอ้ตั้มเรามีรถจอห์นเดียร์สองคันนะครับผม คันนี้เป็นหกศูนย์เก้าห้า บี นะครับ คันนี้เก้าสิบห้าแรงมานะครับ ตู้ แอล วี ไอ พี โอ้มิชลินปิดหนาอีกแล้วเห็นหงหมดแล้วนะ คันนี้มาเอาหางพ่วนมานะครับผม หางพ่วน หางหา หางหาแปลงนะครับ ไปเดี๋ยวไปมึง เพิ่นมาจะเอามาดันต่อยางว่าจะดันตั้งไหนแล้ว เอาก็เอาไปไกล <laughs> เพื่อจะขับไปเสยเลยไปแล้วครับ ไป เดี๋ยวพารีวิวคันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้ายักษ์เขียวน้อยนะครับผม คันนี้เป็น สี่สูบหรือสามสูบไม่แน่ใจ เนี่ยต้องเมืองปั๊มนะครับ ปั๊มเพิ่นอยู่ทางไหนแหละ อันนี้เป็น หกศูนย์เก้าห้า บี นะครับเก้าสิบห้าแรงม้า พลังเทอร์โบ จักสูบให้คันนี้ อ๋อเทอร์โบป่ะ เทอร์โบเทอร์โบ เห็นหงอยู่บ่ล่ะนี่ <laughs> เฮ็ดหาเลยโอ้ยผู้ใดเวลาขึ้นรถจีเดียวเห็นบ่ล่ะ <laughs> โอ้ใส่แมสบ่ <laughs> ย่านโควิดว่าซั่น อย่าต่ำว่า นี่ครับโอ้ ทีมงานไร่บุญรอดนะครับ ผมไม่ค่อยได้รีวิวนะครับคันนี้ไม่เคยรีวิวละนี่ครับเพิ่งจะ ได้ไม่โอกาสได้มาจอดเฮี้ยงข้างกันนะครับปกติผมมาเพิ่นก็ทำงานนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้เขาจะได้เห็นเพิ่นเฮ็ดงานบ่หั่นล่ะ เออ เหยียบเหยียบไอ้เหยียบ <laughs> โอ้อันนี้เป็นซีสูบเทอร์โบนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ปั๊มจะอยู่ข้างซ้ายนะครับ ปั๊มจะอยู่ข้างซ้ายนะครับผม ตัวนี้ก็เพิ่นออกเพิ่นออกมาก่อนก่อนคันนั้นนะครับคันใหญ่ บานมันมันบ่พอใส่เพิ่นก็เลยได้เอามาใหม่อีก แต่อันนี้น่าจะเป็นระบบไฟระบบธรรมดานะครับเดี๋ยวพาพาเข้าไปเบิ่ง ไป ขอไปชมจักน้อยนะครับแน่น่าจะเป็นระบบธรรมดาแล้วครับเพราะว่ามันเป็นหน้าจอแบบนี้ อ่าเป็นรถธรรมดาตัวเนี่ยเกียร์ธรรมดานะบ่เคยขึ้นมาเคือนะครับคันนี้ โอ้มุมมองการการการมองในในตู้นะโอเคเลยนะครับผม เนี่ยเวลาเขามอง ซ้ายมองขวา มองข้างข้าง มองข้างหลังก็โอเคนะครับ ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับตู้ นี่ครับเกียร์ อันนี้ ใบมีด หางจะคิยุแต่หางอาจจะอยู่ตัวนี้นะครับหาง อันนี้น่าจะเป็นเกียร์แล้วครับเพราะว่ามันไม่เห็นแล้วน่าจะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ กับบ่มีอย่างไรนะครับถ้าระบบธรรมดานะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะอยู่ทางผีเบิด เนี่ยมันอาจจะย้อนแสงในจักหน่อยนะครับขอโทษขออภัย นี่ครับภายในก็แอร์ช่องแอร์ นี่ครับ แอร์จะมีหกคู่ โอ้โหรายการแก้วครับแก้วแก้ว นี่ครับมีถังดับเพลิงคือกันนะครับถังดับเพลิงหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็น A B C D N โอ้นี่เกียร์ แล้วเกียร์คือมีสองข้าง <laughs> ไม่รู้ เอารีวิวตามสภาพตามสภาพ โมเมนต์ตามสภาพรถได้ตามสภาพผู้รีวิวเนาะมันมีมีความรู้ยังกับมาทายได้แค่นี้แหละครับ <laughs> ไปฉี่ ว่าผมโง่กับว่ารถ บ่รู้เรื่องรีวิวให้หมูฟังอยู่ให้หมูมึงอยู่ ก็ว่าไปรถครับผมบ่ว่าดอกบ่เครียดพร้อม <laughs> บ่เครียดพร้อมผมบ่ฮู้จักอีหลีเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นสเปคยางหกร้อยโอ้หกร้อยเลยบ่ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นยางอันนี้ มันเป็นยางเทเลบอก นะครับ ยางเทเลบอก ไอ นะครับเป็นยางเป็นยาง สี่ สอง ศูนย์ ทับแปดห้า อาร์ สามสิบสี่ นะครับ เป็นยางเทระบอก นะครับมันจะเป็น ที เอ็ม หกร้อย เป็นรุ่นซื่อๆนะครับตัวนี้ นี่ครับเทระบอกเขาว่าข้อดีมันก็คือมันสิ มันสิรีดรีดดินได้ดีนะครับมันสิเพิ่นเขาจะว่ามันสิบ่ติด ต่อต่อครับ <laughs> เมื่อกี้ไปเฮ็ดธุระกับลูกสาวนะครับลูกสาวกับลูกชายมานำ มื้อนี้เสาร์อาทิตย์นะครับ <laughs> เสาร์อาทิตย์ กะสิวุ่นวายเล็กน้อยนะครับพอดี แม่เพิ่นกะ ไปเฮ็ดงานนะครับผม ผมก็ต้องได้ เลี้ยงลูกไปนำ <laughs> ถ่ายคลิปไปพร้อม ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์พอลูกอ่อนครับ โอ้ระบบปั๊มหางมันก็ดีครับนี่ครับ ก็เฮ็ดดีทั้งทั้งดากไหมนี่ปั๊มปั๊มอีหยังบ่นี่อันนี้ผมก็บ่จัก น่าจะเป็น น่าจะเป็นชุดชุดปั๊มของใบมีดนะครับ ผมเดานะมันสิคล้ายๆกับคูโบต้า แต่ว่าชุดยกชุดยกข้างหลังมันคือบ่คือกัน หรือมันคืออยู่กับตัว หกหนึ่งสองห้า เอ็ม เนี่ยโอ้ป้ายนี่บักใหญ่เลย <laughs> ป้ายอัน ป้ายสะท้อนแสงไหมใหญ่ฮัก โดดเด่นเห็นแต่ไกลเลย นี่ครับสเปคยางของตัวนี้จะเป็น สี่สองศูนย์นะครับ สี่สองศูนย์ทับแปดห้า อาร์ สามสี่ นะครับ ยางสามสิบสี่ก็ไม่น้อยนะครับ สำหรับรถ เก้าสิบห้าแรงม้านะครับผม เก้าสิบห้าแรงม้าจอห์นเดียร์ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับแรงบิด แรงบิดดี เรียกว่าแรงบิดได้รอบต่ำเนี่ยหลายไหมครับ มันเลยกลายเป็นรถแห้งเนาะ มันก็เลย คือยังรถแบบว่าเหยียบปุ๊บมันมาเลย คือแตะตีนแตะคันเร่งคือมาเลยนะครับบ่ต้องรอรอบบ่ต้องแบบ ทาให้รอบสูงๆแล้วมันยังยังแห้งบ่แมนนะครับคือแตะเนี่ยมาปุ๊บเลยครับจอห์นเดียร์เนี่ย ตามที่ผมสัมผัสนะครับ แต่ผมก็บ่เคยขับหรอกครับแต่ว่าผมฟังจากที่เพิ่น เฮ็ดงานแล้วก็ ใช้งานนะครับมันก็เลย เฮ็ดให้ผมรู้สึกว่ามันคือยังรถมันแห้งนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงานรีวิวล้วนๆนะครับ พอดีเพิ่นบ่ทันอะไร เลยเฮ็ดงานนะครับพอดีเพิ่นสิเอารถมาต่ำต่อยางออกนะครับ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะต่ำบ่ได้ดอก แต่ว่าก็อยากให้เพิ่นลองให้มึงดูนะครับ <laughs> ว่ามันสิไหวบ่ ทั้งสองคันเลยนะครับ นี่ครับ ทั้งสองคันเลย เพิ่นคิดว่าเพิ่นจะเอามาต่ำมันสิต่ำได้บ่ต้องมาหารุ่นถาชมกันเนาะ เอาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ พามาชม เจ้าหก หนึ่งสองห้า เอ็ม แล้วก็ หกศูนย์เก้าห้า บี เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ไส ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะมันด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ